หน่วยที่เท่าไหร่ อ๋อเดี๋ยวอ๋อ น่าจะเอา อ๋อ93นู้นเหรอ อ๋อ ในหมู่บ้านทั้งหมดเลยใช่ไหม อ๋อขอบคุณครับ ทางนี้ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวมี นี่ครับหน่วยเลือกตั้งน่าจะเป็น หมู่บ้านประชากรไทย อ๋อ หน่วยที่เท่าไหร่ หมู่บ้านประชากรไทยอ่ะซอย3เอาซอย4หมู่บ้านประชากรไทยซอย4 198/5
198 ตรง
อ๋อ
หน่วยที่26ครับ
อ๋อแถวนู้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อขอบคุณครับคุณฮะครับ เออ เอออากาศดีสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ อากาศดี ครับ อากาศดีครับ หน่วยที่20ใช่ป่ะหมู่นี้ป่ะ
เดี๋ยวผมดูให้นะครับ
หนึ่งเออ ซอย4หมู่บ้านประชากรไทยซอย4 198/5
ผมดูให้นะครับ
ฮะ เจ้าที่บริการดีมากเลย เออเตรียมพร้อมดีมากเลย ฝนจะตกนะ
โอ้โหตกแล้ว
<laughs> ดูครึมๆอยู่เลย รายงานกรมอุตุว่าไงเนี่ย โอ้ดูยังพี่
อันดับ260ครับ
260นะบอกเจ้าที่เขาใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อขอบคุณครับคุณฮะ260ครับ นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เฮ้ยวันนี้คน เอ๊ะเช้าคนนี้คนมาเยอะไหมหรือว่า
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่ายังไม่แน่นไม่แน่นมากใช่ไหม
ยังไม่แน่เริ่มแน่นแล้วครับช่วงนี้ช่วงเริ่มใช่ครับเพิ่งเริ่มแน่นเลย
อ๋อเหรอ อ๋อเพิ่งจะเริ่มใช่ไหม
ใช่
คนเพิ่งทานข้าวเสร็จเนาะ
ใช่
โอเคครับน้องเจ้าที่เขาบริการดีมากเลย เออนี่ครับคอยดูแลคอยสอบถามเอ๊ะผมลืมแล้วเลขที่อะไรนะ
260ครับ
26เดี๋ยวไปซื้อหวยเลยเนี่ย260นี่นะ260ครับวันนี้เออ โอ้ผู้สมัครทั้งหมด16คนครับเนี่ย ครับเนี่ย260ไม่อยู่ใกล้พื้นที่ นะครับให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวเข้าไปดู เข้าไป ฟังอะไรเนี่ยเข้าไปดู นี่ต้องกัน คนในหมู่บ้านทั้งนั้นเลย ครับคุณป้าคุณลุง ฝั่งนู้นก็ เอ๊ะฝั่งนู้นไม่ใช่หมู่บ้านประชากรไทยใช่ไหม
อะไรนะครับ
ฝั่งนู้นเป็นหมู่บ้านประชากรไทยหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่แน่ใจอ๋อหมู่นี้อันนี้หน่วย20ใช่ไหม
อันนี้26ครับ
โอ้26เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเค26ครับ หน่วยที่26ในหมู่บ้านครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวได้ตามกัน อีกทีหนึ่ง